สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดมาร้านขนมปังนมเปิดใหม่อยู่บรรทัดทองใกล้กับเจโอร้านนี้เปิดมาไม่ถึงอาทิตย์นะครับมีคนชมกระแสดีมากๆร้านอาจจะเน้นเป็นขนมปังกรอบแบบนี้นะครับโดยที่เขาอาจจะใช้เป็นโชกุปังแล้วเอาไปอบกับเนยทุ่มๆฉ่ำๆส่วนนมร้านนี้ก็นัวสมชื่อจริงๆหวานมันนัวไม่หวานจัดอร่อย signature ของร้านเลยนะครับขนมปังอบเขาก็จะเอาโชกุปังนะปาดด้วยเนยฉ่ำๆแบบนี้ทุกชิ้นเลยแล้วเอาไปอบลักษณะมันก็จะออกกรอบนอกนะครับนุ่มในนิดนึงแล้วหอมเนยหรือใครชอบเป็นขนมปังนึ่งอ่ะร้านก็มีนะครับแต่แอดว่าขนมปังอบอ่ะร้านนี้ต้องลองเลย เดี๋ยวมาดูก่อนอบกันนะครับตัวเนยที่เขาปาดมาบนขนมปังนะครับจะค่อยๆละลายเนาะแล้วก็เคลือบไปทั่วขนมปังเลยทุกออเดอร์เขาจะอบใหม่แบบนี้นะครับขนมปังก็จะมาอุ่นๆทุกชิ้นเลยครับแล้วใครจะมาร้านนี้คนปิดดึกสามารถมาได้นะครับเพราะร้านเปิดตั้งแต่4 โมงเย็นถึงตี 1แต่ช่วงนี้ร้านเพิ่งเปิดเนาะบางที5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนของก็หมดแล้ว ตัวขนมปังก็จะกินคู่กับ dip ต่างๆนะครับซึ่งร้านนี้มี dip ให้เลือกมากมายเลยแล้ว dip ที่เนี่ยอร่อยเนื้อเข้มข้นซึ่งตัว dip มีทั้งแบบหวานแล้วก็แบบเปรี้ยวนะครับเป็นพวกสังขยาช็อกโกแลตหรือจะเป็นพวกเสาวรสก็มีนะเมนูนี้จะเป็นเมนูคาวนะครับอร่อยดีแอดแนะนำมากๆจะเอาสาหร่ายใหม่ๆกรอบๆนะครับใส่ด้วยขนมปังเนาะแล้วราดด้วยซอสแล้วก็แปะด้วยปูอัดอย่างดีเลยซึ่งหลายๆอย่างมันรวมกันแล้วลงตัวนะครับยังไงลองชิมบอกเลยว่าคนเดียวหมดเนี่ยเพลินมากๆนอกจากขนมปังอบกินกับ dip นะครับร้านนี้ก็จะมีพวก toast ด้วยนะครับตัว toast ก็มีหลายเมนูให้เลือกนะครับมีทั้งชาไทยไข่เค็มน้ำผึ้งมัทฉะสตรอเบอรี่หรือเป็นใบเตยก็มีนะและตัวไอศครีมร้านนี้ให้มาลูกใหญ่รสชาติดีนะครับแต่ละอันก็จะมีไอศครีมคู่กันนะครับเหมือนอันนี้เป็น dip ลาวาไข่เค็มกินคู่กับไอศครีมฮอกไกโดแอดได้เมนูมาครบแล้วนะครับวันนี้สั่งมาประมาณ 5-6 เมนูตัวนี้จะเป็นตัว dip มะพร้าวนะกินคู่กับไอศครีมมะม่วงเหมาะกับช่วงนี้มากๆเลยเพราะสดชื่นดีมาดูนมกันบ้างนะครับซึ่งนมร้านนี้ก็จะมีหลายเมนูให้เลือกเลยนะครับมีทั้งแบบเป็นนมชาไทยนมชมพู นมสดนะครับนมมัทฉะนมช็อกโกแลตหรือจะเป็นบัตเตอร์สกอตชาไต้หวันก็มีนะหรือถ้าใครกินแลคโตสไม่ได้เนี่ยร้านก็จะมีนมข้าวโอ๊ตให้กินด้วยนะลักษณะของนมร้านนี้อย่างที่แอดบอกนะครับจะหวานมันนัวนะรสชาติอาจจะไม่หวานจัดนะครับกินเพลินๆส่วนตัวขนมปังนะครับที่มาจิ้มกับ dip ที่เห็นเนี่ยแอดสั่งแบบชุดใหญ่มานะครับแบบนี้ซึ่งชุดนี้อยู่ที่199กินได้ประมาณ3คนนะครับเพราะใช้ขนมปัง6แผ่นนะแล้วจะมี dip มาให้6 dip เลยร้านนี้อยู่ติดถนนบรรทัดทองนะครับตรงสี่แยกใกล้ๆกับเจโอเลยนะครับอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกันเลยจ้าเปิด4 โมงเย็นถึงตี 1นะครับวันนี้แอดถ่ายเมนูมาให้ดูด้วยนะครับยังไงขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ดูคลิปจนจบแล้วฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยจ้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย